สายบ้าพลังต้องไม่พลาดค้อนศึก ค้อนนี้นะฮะสามารถใส่ความสามารถได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่พิษนะฮะใส่ไฟหรือว่าการใส่ magic ลงไปที่ค้อนนะฮะเพื่อเพิ่มความสามารถให้เขา หรือแม้กระทั่ง default ที่เขามีอยู่แล้วนะก็คือการตะโกนร้องออกไปนะครับ เป็นการ buff นะฮะ ตำแหน่งที่เก็บค้อนนะฮะจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เจ้าค้อนตัวนี้ผมกะจะหาเอาไปใช้ตีกับตัวที่เป็นผลึกนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างหนักและผลึกมันน่าจะเจ็บนะครับ เพราะว่าการใช้ดาบอะไรนี่ฟันไม่เข้าเลยฮะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าดีแค่ไหนนะครับ เราจะถ้าจะมานี่เราจะต้องวาร์ปมาที่ หน้าด่านนะฮะ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ จะเรียกว่าทะเลสาบอากิวนะฮะฝั่งเหนือก็พ้นป้อมมาหน่อยเดียวนะครับ เราก็เดินมาได้เลยนะฮะเพื่อที่จะมา เก็บค้อนที่ถ้ำแห่งนี้นะครับซึ่งจะมีหัวหน้าอยู่ เป็นอาวุธ ของสายบ้าพลังแล้วกันนะฮะ เรียกว่าความต้องการของเขาก็คือ พลังต้องใช้ถึงยี่สิบหกเลยนะครับ แต่สถิติอย่างอื่นก็ไม่มีนะฮะเป็นศูนย์หมดเลย เราจะมาเริ่ม ดูการลุยถ้ำแห่งนี้กันนะครับถ้ำแห่งนี้ศัตรูส่วนมากจะเป็นกากอยนะฮะ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเจ้ากากอยนี่ สถานะ critical โหดมากฮะ เนี่ยแป๊บเดียวโดนไปแล้วครับ แล้วก็ไอเทมที่สำคัญนั่นก็คือดอกไม้นี่นะฮะ ดอกไม้ที่ใช้ในการอัพ summon ของเรานะครับ เป็นระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นถ้ำเริ่มแรกเลยครับสำหรับการฝึกนะฮะ สังเกตว่าทางด้านหน้านะครับมันจะมีกลไกอยู่นะฮะ เราจะต้องหลบด้วยนะครับ เราก็ใช้สามารถใช้กลไกนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ฮะอย่างอย่างในวิดีโอนะฮะ เราจะถ้ามันไม่ตายปุ๊บ นี่นะครับเราจะใช้ธนูยิงแทนนะฮะ ใช้กลไกยิงแทนเรานะครับปุ๊บเรียบร้อยฮะ ในถ้ำนี้สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือโล่นะครับเราจะต้องถือกาดโล่ตลอดเวลาเพื่อกันกากอยนะฮะ แล้วกากอยก็มีหลายตัวด้วยครับ นี่ฮะเปิดกลไกนะครับประตูด้านหน้าก็จะเปิดออกมานะฮะ ขาเดินกลับก็ระวังเหยียบด้วยนะครับ นี่นะฮะเป็นประตู ดันเจียนนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ เครื่องมือนี้ให้เป็นประโยชน์ดูนะโอ้มีสามตัวนะครับสงสัยจะไม่ได้ใช้แล้ว ฟันกันรัวซะขนาดนี้ ทั้งขว้างทั้งไล่ฟันนะครับ นี่นะฮะดอกไม้ ดอกระฆังแก้วสุสาน ร่างวิญญาณสำหรับ อัปเกรด summon นะครับ ก็ถึงหัวหน้าแล้วฮะเราก็เตรียมเลยครับ ผมจะใช้ ทหารนะ เพราะว่าฟันแรงด้วยแล้วก็มีธนูด้วย เจ้าตัวนี้จะแพ้เวทนะครับบอสตัวนี้ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยสนใจเลยนะ ง่ายๆครับตัวนี้ อือหืออือหือ อือหือ อือหือ เจอกับคาตานะหน่อยครับ ชึบ เรียบร้อยฮะ เท่านี้เขาก็จะ drop เถ้าสงครามอ่าดับ drop item นะฮะค้อนศึกให้กับเราเราก็ warp กลับได้เลยไม่มีอะไรแล้วฮะ ค้อนศึกเนี่ยเป็นค้อนเหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อต่อสู้อาวุธของเหล่านักสู้ที่ขับออกจากลานประลองนะครับความต้องการก็คือความแข็งแกร่ง ยี่สิบหก นะฮะแล้วความชำนาญ แปด นะครับ